สิวพี่ไม้ขึ้นเป็นแบบดาวลูกไก่
โอเค
เรียงกัน
วันพรุ่งนี้ออนพูดแม่น้ำโขงแล้วฉากไหนที่เป็นฉากที่ยากที่สุดคะ
ฉากที่ยากที่สุดยังไม่เห็นในพรุ่งนี้
ของผมยากทุกฉากที่เข้ากับอุ้มครับ
แต่ฉากที่ยาก <laughs> มากฉากที่ยากที่สุดของพรุ่งนี้ของอุ้มเป็นฉากกินไข่ กินไข่ ใช่ไหมถึงหรือยัง
ไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
เออ ยังไม่ได้ดูแต่ว่าในวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีฉากกินไข่แน่นอนเดี๋ยวรอดูนะคะ
ของพี่ไม้ล่ะ อ่าฮะ
ยากยากที่สุดฉากฉากที่ผมเล่นก็คือในตอนที่หนึ่งนะก็คือฉากที่เจอกับอุ้มครับ เอาจริงๆฉากที่มันมีเทาไง
อ๋อ
อ่ามันต้องกินเทา
อ่า
แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วฉากอ่ะฮะ
รสชาติมันสุดยอดมาก
แล้วฉากที่ประทับใจที่สุดล่ะคะ
ฉากประทับใจที่สุด ฉากที่ไม่ได้เข้ากับพี่ไม้ค่ะ
แล้วพี่ไม้อะครับฉากที่ประทับใจที่สุด
ฉากที่เข้ากับอุ้มครับประทับใจมาก ซึ้ง รู้ซึ้งเลย
หน้าตาไม่จริงใจ
แล้วคือเล่นด้วยกันเรื่องที่สามแล้วอะค่ะคิดว่าง่ายหรือยากอะไรบ้างน้องอุ้มกับพี่ไม้
ยากกว่าทำไงครับอุ้มยากเวลาอุ้มไม่ตื่นครับ
อุ้ยยากเวลาพี่ไม้ไม่ได้กินกาแฟค่ะ
มีวีนเหรอคะ
มีง่วง
วินง่วงงอแงเหมือนเด็ก
หน้าง่วง
เนี่ยคนนี้ก็ง่วงเหมือนกันนะ
งอแงไหมงอแงไหมง่วงงอแงไหม
แล้วก็จะพูดอะไรไม่รู้นะ
<laughs> ไม่ใช่ แค่พูดลิ้นพันกันนิดหน่อย
แล้วในเรื่องจะมีฉากฟินกันไหมคะ
โอ้โห
อาคณีกับหมอ
ฟินฟินมาก
กับหมอคณีกับบัวผัน
ฟินสุด
อืม
ต้องไปดูกันเองไหม
ๆทั้งเข่าศอกหมัดมาเต็ม
อันนี้คือจริงใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่น
ฟิน ไม่ได้ล้อเล่น
ฟินตรงนี้เลย
ฟินมันคือความฟินเดี๋ยวนี้ฟินจิกหมอนมันธรรมดาไปแล้วฟิน
ใช่เรามาฟินด้วยหมัดด้วยศอกด้วยเข่า
สวีทสวีทฟินด้วยหมัดด้วยศอก
โอเคโอเค
อย่าลืมติดตามชมอ้ายคอยฮักเจ้าทุกหมัดทุกศอกที่ให้โจดีมากแล้วเราก็ขายละครเราต่อสิ
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
พี่ขายให้แล้วอะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไอ้ข่อยหักเจ้าค่ะ
พูดแม่น้ำโขง
ฝากด้วยนะคะสำหรับพูดแม่น้ำข่อยหักเจ้าค่ะ
ไปละ
เอามาฝากกันดีๆ
ฝากด้วยสำหรับพูดแม่น้ำโขงนี่ไงใส่เสื้อมาเต็มขนาดนี้ก็
อ่าฮะ
ฝากด้วยนะคะ หมออัคนีและบัวผันที่เวอร์ชันนี้ค่ะ
จะไม่ถามเหรอว่าทำไมยืนอย่างนี้
จะน่ารักมาก
ทำไมต้องยืนอย่างนี้
หลบสิว
อ่ะโชว์สิวให้ดู สิวแบบว่าสิวดาวลูกไก่
ไม่ไหวแล้วขอตัวไปพักผ่อน
กี่เม็ด โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เราไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ